เกษตรจังหวัดนนทบุรี ร่วมสนับสนุนสติกเกอร์ และบรรจุภัณฑ์แบรนด์นนทบุรีการันตี สำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง 6 อำเภอ ลงพื้นที่สนับสนุนสติกเกอร์ และบรรจุภัณฑ์แบรนด์นนทบุรีการันตี ภายใต้โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรสู่นนทบุรีการันตี ประจำปี 2566 โดยส่งมอบกล่องบรรจุภัณฑ์ทุเรียนนนท์ สติกเกอร์ ป้ายสินค้า และถุงใส่ผลิตภัณฑ์ให้แก่เกษตรกร และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผ่านการรับรองแบรนด์นนทบุรีการันตี ตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2566 รวมจำนวน 52 ราย มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสินค้า ส่งเสริมให้ผู้บริโภคจดจำสินค้าเกษตรแบรนด์นนทบุรีการันตี อีกทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในการเลือกซื้อมากขึ้น ปัจจุบันจังหวัดนนทบุรีมีสินค้าเกษตรแบรนด์นนทบุรีการันตีจำนวนทั้งหมด 72 สินค้า เกษตรกร 52 ราย ตัวอย่างเช่น ทุเรียนนนท์ กระท้อนห่อบางกร่าง มะม่วงยายกล่ำ อินทผลัม ผักปลอดภัย ผักกาดหอม มะนาวทูลเกล้า พุทธรักษา กล้วยไม้ อาหารทะเลอบแห้งโอโซน กล้วยอบ ใบบัวบกทอดกรอบ ถั่วทอดสมุนไพร ชาหน่อกะลา ผักสลัด แซนด์วิช นมแพะพาสเจอร์ไรซ์ นมแพะอัดเม็ด บอนไซ น้ำเลมอน ปลาดุกจากแหล่งผลิตภายในจังหวัดนนทบุรี ที่ได้รับการรับรองนนทบุรีการันตี เป็นต้น